พระปิดตาครับ พระปิดตาของหลวงปู่ทับวัดอนง พิมพ์แต่ง เนื้อเมฆสิทธิ์ สวยครับองค์นี้ สีออก เหลือบ วาวเลยครับมันวาว ออกแดงแดงเขียวเขียวเหลือง นะฮะ สีออกแดงแดง ขาวขาวเหลืองเหลือง เขียวเขียว ปีกแมลงทับเขาว่าประมาณ เห็นไหมฮะ วาวเลยครับ สีสวยมาก แบบนี้เราก็เรียกเนื้อเมฆสิทธิ์ สวยมากครับพระปิดตาของหลวงปู่ทับวัดอนง เขาบอกว่าแฝงพระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์
จ้า
แก้ คนดวงไม่ดีให้เป็นคนดวงดี จะเป็นคนโชคดีพลิกดวงจากร้ายกลายเป็นดี มีโชคมีลาภ เฮงเฮงรวยรวยนะครับ
ไม่ถือนะ
ครับ วันนี้ได้มาแล้วมาถ่ายรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน ความสวยสดงดงาม ของหลวงปู่พระปิดตาของหลวงปู่ทับวัดอนง เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับทุกคน ร่ำรวยร่ำรวย